สวัสดีครับผมพบกับช่างโจ๊กลำปางนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังเป็นคลิปที่เราทำประตูกันอยู่นะครับผมก็ตอนนี้นะครับอยู่ในขั้นตอนการติดตั้งไม้รั้วตัวนี้นะครับคอนวูดตัวนี้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการติดตั้งนะครับ ว่าเราจะมีวิธีการติดตั้งอย่างไรนะครับ ในการตัดตัดอย่างไรนะครับ ผมวัดวัดอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม
ผมสนับสนุนให้เพื่อนๆนะครับทำงานด้วยตัวเองนะครับเป็นการประหยัดงบประมาณนะครับเพื่อนๆทำงานอย่างสนุกนะครับก็ที่สำคัญนะครับต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ
เราจะวางโครง เพื่อที่จะติดตั้งตัวไม้ตัวนี้อย่างไรนะครับผม นะครับ ตัวเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กนิ้วครึ่งนะครับผมอ่าตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กหกหุนนะครับ หกหุนเพื่อที่จะอ่าให้มันให้ให้มันต่ำลงไปเพื่อที่จะเวลาเอาไม้มายิงเนี่ยมันจะเสมอกับหน้านี้พอดีนะครับ แล้วก็ตัวด้านล่างเนี่ย ก็จะเสมอ กับด้านล่างนี้พอดีหน้าเดียวกันเสมอกันนะครับผมทีนี้เวลาเราอ่ายิงสกรูนะครับถ้าเรายึดติด เอาตรงเนี้ยไปติดกันกับเหล็กตัวนี้เลยเนี่ยมันจะทำให้เวลาเรายิงเนี่ยมันหมิ่นแล้วมันจะแตกได้นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องทำขาเสริมขึ้นมานะครับ ให้มันเป็นให้มันห่างอ่าสักประมาณสักห้าเซนเวลาเรายิงตรงนี้ มันก็จะได้อ่าไม่แตกนะครับผมแล้วก็สวยงามด้วยนะครับผม โอเคครับผมการติดตั้งไม้นะครับด้านนี้ อ่าเป็นด้านหน้าที่หันออกหน้าบ้านคือด้านโชว์นะครับผมหัวประตูด้านนี้เป็นหัวอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ด้านด้านหัวประตู ฝั่งนู้นนะครับด้านนู้นเป็นด้านท้ายประตูนะครับผมก็ด้านนี้จะโชว์จะเห็นมากกว่าเห็นบ่อยกว่านะครับฉะนั้นเราจะต้องเริ่มติดตัวไม้รั้วตัวนี้นะครับเริ่มจากด้านหน้าก่อนที่โชว์ก่อนนะครับผมไล่ไปเรื่อยๆจนถึงท้ายถ้าเหลือเศษก็จะเหลือตรงท้ายนะครับผมเพื่อนๆเอาไม้นะครับมาวางทาบเลยนะครับผม ง่ายๆนะครับไม่ยาก ใช้วิธีการทาบเอานะครับแล้วก็ใช้ปากกาเมจิกนะครับขีด ปากกาเมจิกขีดนะครับแล้วก็วาดตาม เส้นเลยตามตามโค้งมันนี่เลยนะครับโดยเราเล็งให้ดีนะครับผมใช้วิธีการเล็งเอาเลยง่ายๆนะครับทั้งบนและล่างเลยนะครับ
กันชนหมา กันชนหมา
นี่หลังจากเราตัดเสร็จแล้วก็เอามาประกอบนะครับผม เอามาวางไว้นะครับแต่เราจะยังไม่ยิงนะครับผมเดี๋ยวไปยิงหน้างานเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องขน อ่าขนย้ายไปหน้างานเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันหนักนะครับเพราะไม้พวกนี้มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนแผ่นที่สองนะครับเราก็ทำแบบนี้นะครับด้วยการเอามาวางนะครับแล้วก็ขีดเส้นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปตัดนะครับทำแบบนี้ทีละแผ่นนะครับผม อย่าไปทำทีเดียวตัดทีเดียวนะครับ เดี๋ยว เสียไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าโค้งแต่ละโค้งมันก็ไม่เท่ากันแล้วครับตามขอบพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำการเก็บงานนะครับด้วยการใช้พวกอะคริลิกนะครับ หรือว่าแดบนะครับ ช่วยช่วยเก็บงานตามร่องห่างต่างๆ ร่องไฟพวกนี้นะครับ ผมก็ จะเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ หน้างานที่เราจะไปติดตั้งนะครับผม ตอนนี้เราก็ทำการตัด ไม้รั้วตัวนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ พร้อมที่จะติดตั้งนะครับ วิธีการติดตั้งก็จะคือเราจะใช้สกรูปลายสว่านนะครับ ผมยิงเข้าไป ยิงเข้าไปผ่านตัวไม้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทะลุเข้าไป ที่เหล็กนะครับนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำไมผมใช้เหล็กกล่อง ในการเป็นข้าวยึดนะครับ ผมเพราะว่าปลายสกรูมันจะเข้าไปอยู่ในกล่องนั้นนะครับ ผมถ้าเราใช้เหล็กแบนมันก็ปลายสกรูมันจะยื่นออกมาจะเห็นต้องมาเก็บงานอีกนะครับผม เดี๋ยวก็ใช้อะคริลิกเก็บตามขอบต่างๆนะครับผมก็เก็บสีก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมงานแต่ว่าเดี๋ยวเราเอาไปติดตั้งหน้างานนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากเพื่อนกด ซับสไครบ์ นะครับกด กระดิ่งกดไลค์ให้ผมนะครับผมเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็อยู่ติดตามช่องผม เพื่อชมคลิปใหม่ๆใน คลิปต่อๆไปนะครับผมโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมขอตัวลาไปก่อนตอนนี้ กลายเป็นคนแก่ไปแล้วครับผม โอเคครับ